Bass in your face.
สวัสดีครับเจอเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับ boy used car นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับบริษัทเพชรยนต์อยู่แถวเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ มีนบุรีจังหวัดกรุงเทพนะครับผมเป็นอาณาจักรรถมือสองนะครับที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับด้วยสต็อกรถของเรามากมายมากกว่า สี่ร้อย คันนะครับที่จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับ กันเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะผมก็มีรถ Honda นะครับเป็นรถเก๋ง Honda ที่ขายดีแล้วก็ ยอดนิยมนะครับมารีวิวกันนะครับเป็นตัว Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับเป็นโฉม เอฟ ซี นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับใช้งานไปได้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับ กับราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทและก็ได้เป็นสีดำขอแค่เป็นสีเทาดำนะครับสีนี้หายากมากๆนะครับใครหาสีนี้อยู่นะครับ รีบติดต่อมาเลยนะครับผมก่อนที่รถคันนี้จะโดนคนอื่นจองไปนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมพามาชมรายละเอียดตัวรถกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นเริ่มต้นกันที่กระจังหน้านะครับกระจังหน้าของเขาได้เป็นโครเมียมใหญ่ๆนะครับตัดมาพร้อมกับ ตัวโลโก้ตัวแบรนด์นะครับอยู่ตรงกลางนะครับชัดๆแบบนี้เลยนะครับ ชุดไฟหน้าของเขานะครับเป็นชุดไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับผม มีไฟแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับนี่ ครับผมมีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับนี่สภาพสวยๆเลย โคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ผิวพรรณด้านหน้านะครับเหลี่ยมสันต่างๆชัดๆสวยๆนะครับผิวพรรณฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะครับเงาเงาวับวับแบบนี้เลยนะครับ ด้านแก้มนะครับรถไม่มีโดนมาขอบชิดๆแบบนี้เลยนะครับนี่ดูได้เลยนะครับ สำหรับตัวล้อนะครับของเขาจะได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะครับผมขอบสิบหกนะครับเป็นล้อเดิมจากทาง Honda นะครับ ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะผมว่าล้อเดิมเนี่ยสวยสุดแล้วก็ทนทานสุดแล้วนะครับ สำหรับตัวยางของเขานะครับได้ได้เป็นยาง Bridgestone นะครับ เดี๋ยวเช็คปีสักครู่นะครับนี่เจอแล้วนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสามารถใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับดูสภาพดอกยางนะครับยังเหลือๆลึกๆนะครับ ภายในโครงสร้างซุ้มล้อนะครับ เบ้าโช้คต่างๆรอยซีลต่างๆเดิมๆนะครับนี่ สภาพเดิมๆรถไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับการันตีนะครับที่เพชรยนต์นะครับไม่รับชน รถที่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำน้ำท่วมมาจำหน่ายแน่นอนนะครับ เหลี่ยมสันผิวพรรณต่างๆนะครับนี่เป็นเหลี่ยมเป็นสันชัดๆเลยนะครับ กระจกมองข้างของเขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะนี่ เล็กๆไปหน่อยนะเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะ นะครับ ตัวกระจกนะครับ ผมมีการติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ ผมพร้อมคิ้วกันสาดนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ มือจับประตูของเขาจะเป็นแบบสีโครเมียมนะครับ มาพร้อมกุญแจ keyless นะครับปลดล็อกรถนะครับ ผมพกกุญแจติดตัวนะครับ กดปุ่มนี้ล็อกรถได้เลยนะ นี่ สภาพสวยๆเลยนะครับ ดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อนะครับสำหรับท้ายนะครับผมไฟเบรกของเขาค่อนข้างจะโดดเด่นอยู่แล้วนะครับ เป็นไฟเบรกรูปตัว C นะครับ ของตัว Civic นะครับ นี่ดูด้านท้ายนะครับ ดูเต็มๆด้านท้ายค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับ นี่ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะครับ ทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะครับ ซ้ายขวานะครับ อย่างละหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงกลางอีกสองนี่ครับ มาพร้อมกล้องมองหลังให้อีกครบๆเลยนะครับสำหรับพวกฟังก์ชันพวกนี้นะ ไฟเบรกก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ กระจกด้านหลังนะครับ มาพร้อมตัวไล่ฝ้านะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ที่ติดตั้งอยู่ภายในนะ โลโก้ต่างๆ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ นี่สภาพสวยๆ ไฟเบรกอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ นี่ใครหาโฉมนี้อยู่ เอฟ ซี นะครับผม แล้วก็สีเทาดำแบบนี้ด้วยนะครับ ไม่อยากให้พลาดนะครับ รีบติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าแอดไลน์มาปรึกษาได้เลยนะครับ ด้านท้ายที่เก็บสัมภาระนะครับ มีถาดกันรอยเอ่อมีถาดรองให้เรียบร้อยนะครับ มาดูด้านในนะครับ อ่า เดี๋ยวตัวล้ออะไหล่เดี๋ยวเราติดตั้งไปให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ล้ออะไหล่ไม่ได้ติดมานะครับ พวกตัวเครื่องมือต่างๆอยู่ครบนะครับ นี่สภาพสวยๆนะครับ มาดูโครงสร้างด้านหลังกันนะครับ ว่าคันนี้นะครับ เดิมหรือเปล่านะครับ ขออนุญาตแงะตรงนี้ให้ดูนะครับ นี่ตรงนี้ ดูหัวน็อตนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่า นี่ตัวหัวน็อต ตรงนี้มันเกลี้ยงๆนะครับ ไม่มีรอยโดนมานะครับ นะ ฝาท้ายก็คือไม่มีการถอดนะครับ พวกรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ ก็คือการันตีนะครับ รถไม่มีการโดนมาหรือว่าเอาไปทำสีมานะ ของตัวพวกเม็ดอาร์ตต่างๆ ยังอยู่ครบนะ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่ครับ หัวน็อตเกลี้ยงๆนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สีสม่ำเสมอกันนะครับ นะครับ ดูเม็ดอาร์ตตรงนี้ด้วยก็ได้ครับผมเนี่ยครับ รถไม่มีโดนโดนมานะครับ นะครับ รถสวยๆนะครับ สภาพก็เดี๋ยวถ้าเกิดเรามีการทำสปาทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งนะครับ น้องๆป้ายแดงได้เลยนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ คันนี้ก็มีการปรับสภาพมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำเพิ่มอีกนะครับ ตอนรถออกไปนะครับ ดูแลพวกเรื่องน้ำมันนะครับเชื้ออ่าน้ำมันพวกอ่าการถ่ายน้ำมันเครื่องเดี๋ยวดูแลให้นะ นี่สำหรับตัวกุญแจของเขาเป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถนะครับพกกุญแจไว้ที่ตัวนะครับ ผมแล้วก็เอามือคล้องเปิดรถได้เลยนะครับ แบบนี้นะ นี่คือไม่ได้กดอะไรนะพกกุญแจไว้ที่ตัวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้ดูก่อนนะครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ นี่ตัวห้องผู้โดยสารนะครับ เบาะเป็นเบาะสีเบจเป็นเบาะหนังนะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยฉีกขาดตรงนี้ก็สามารถดึงลงมานะครับ เพื่อวางแก้วได้หรือว่า พับเก็บไว้แบบนี้ก็ได้นะ นี่ค่อนข้างจะสะดวกเลยนะครับ ถ้ามีผู้โดยสารสองคนนะครับ เอามาเป็นที่พักแขนได้นะ สำหรับภายในของเขานะ แผงกั้นประตูจะตกแต่งด้วยสีเบจนะครับ นี่ เป็นหนังนะสีเบจนะครับ บุนุ่มนะครับ ค่อนข้างจะดูหรูหรานะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บาน แต่ว่าจะออโต้นะครับ เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับ นี่ กระจกก็พับไฟฟ้าปรับภายในอยู่ที่ฝั่งนี้นะครับ ปุ่มพุชสตาร์ทนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ มาพร้อมกับตัว เบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับ เบาะด้านหน้าก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ อาจจะมีหมองๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราดูแลทำความสะอาดเพิ่มให้อีกนิดนึงนะครับนะ รับรองสะอาดขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าดูจากเบาะของฝั่งผู้โดยสารนะครับ ตอนหน้าแล้วก็ตอนหลังนะครับ ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะ เพราะว่า นะครับเบาะข้างหลังนี่ค่อนข้างใหม่เลย แต่ว่าเดี๋ยวเบาะผู้โดยสารเดี๋ยวเรามีการล้างทำสปาให้อีกรอบนึงนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยต่างๆนะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ภายในของเขา ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรีเสียงก่อน ขออภัยด้วยครับ อ่ะ นี่ครับเลื่อนไมล์ของเขาเป็นไมล์แบบดิจิตอลด้วยนี่ครับเลขไมล์ แสนสามนะครับไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะครับ ของเราไม่มีนโยบายอยู่แล้วครับเอารถพวกกอไมล์กับไมล์มาขายนะครับด้วยประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบสาม ปีนะครับของบริษัทเพชรยนต์นะครับนี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับฝั่งนี้นะครับรับสายวางสายนะครับ แล้วก็ ในส่วนของเครื่องเสียงต่างๆ ก็ปรับที่ฝั่งนี้นะ ส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัว cruise control นะครับ ก็ไว้ล็อกความเร็วนะครับ เวลาเดินทางไกลได้นะครับ นี่ตัวหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอที่ติดตั้งมาจากทางโรงงานนะครับ แล้วก็ส่วนแอร์ได้เป็นแอร์แบบ ออโต้ด้วยนะครับนี่ตัวแอร์นะครับปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลอยู่ตรงนี้นะอุณหภูมิ นะ นี่ระบบต่างๆตัวเกียร์นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็เป็นตัวเกียร์ขอให้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับพร้อม auto brake hold นะครับ นี่คุณภาพครบๆเลยนะครับ ภายในค่อนข้างสวยนะครับ นะครับ เอกสารต่างๆอยู่ครบนะไม่ต้องห่วงนะครับรถทุกคันนะครับโอนเล่มได้นะครับ นะครับรถทุกคันเดี๋ยวโอนเป็นชื่อบริษัทเพชรยนต์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็โอนเป็นชื่อลูกค้าให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับซื้อรถกับเพชรยนต์วางใจได้นะครับ บริษัทนะครับด้วยความที่เปิดมา ยี่สิบสาม ปีนะครับ ที่ซื้อรถไปนะ เกิดอยากเปลี่ยนรถเมื่อไหร่นะครับ สามารถ นำมาที่บริษัทเพชรยนต์ให้เราซื้อคืนได้นะเผื่ออยากเทิร์นรถเผื่อใช้ไปห้าปีอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมพาไปดูด้านนอกกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อ นะ สักครู่นะครับผม นะคันนี้ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับผมก็ สองจุดห้าเก้า นะครับ ไม่มีที่ไหนแล้วนะครับสำหรับตัวรถมือสองนะ ผมบอกได้ว่าช่วงนี้ดอกเบี้ยถูกมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูกันมา มาดูภายในห้องเครื่องกันต่อนะครับสำหรับเครื่องยนต์ของเขานะครับผมจะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับผม เป็นเครื่องยนต์ตัวแรงของ Honda เขาอยู่แล้วนะครับ ทนทานด้วยนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ Honda นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยมีศูนย์ซ่อมเยอะแยะนะครับ ภายในของเขานะครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ สะอาดสะอ้านแห้งๆนะครับ ไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับ นี่ครับสภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวมาไล่ดูโครงสร้างกันนะครับผม เริ่มจากด้านในฝั่งนี้ก่อนนะครับ โครงสร้างด้านแก้มนะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับไม่มีโดนถอดนะครับ หัวน็อตที่ฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะครับ เกลี้ยงๆแบบนี้ไม่มีพวกรอยประแจมาขันนะครับ รอยซีลต่างๆ โรงงานนะครับ นี่ยังอยู่ครบๆสวยๆ เม็ดอาร์คนะครับ ที่เบ้าโช้คนะครับ ลึกๆคมๆนะครับ เนี่ยครับ พวกรอยเม็ดอาร์คต่างๆ สปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ของตัวโครงสร้างรถ ยังคงเป็นโครงสร้างเดิมนะครับ พวกรูกลมๆของคานตรงเนี้ยนะครับ ผมถ้ารถโดนมานะครับ พวกนี้มันจะไม่อยู่รูปเดิมนะครับ หรือว่าเป่ายังไงมันก็ไม่กลมคมๆแบบนี้นะ สติกเกอร์ด้านหน้าอยู่ครบนะครับ คานด้านหน้านะครับ อืม ไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับ นะ เดี๋ยวพยายามถ่ายให้ดูนะ คานด้านหน้ามันตรงๆนะครับ นี่ครับ อินเตอร์เดิมๆนะครับ ไม่ได้มีเปลี่ยนหรือว่าทำอะไรมานะ นะครับ พวกคานนะครับ ด้านข้างไม่มีบิดไม่มีงอครับ ด้านแก้มข้างครับ หัวน็อตไม่ขยับสักตัวนะ หัวน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คเรียงตัวกลมๆลึกๆนะครับ รอยซีลนี่ครับ ชัดๆเลย พวกนี้เป็นรอยซีลที่เขาทำมาตั้งแต่โรงงานนะ ไม่ได้มีรอยพ่นทรงพ่นสีนะครับ หรือว่าเอาไปทำสีมาครับ นะครับหัวน็อตด้านแก้มไม่มีขยับนะครับ เกลี้ยงๆนะครับ ฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะครับ นะ ให้ดูได้ทุกจุดเลยนะครับ เนี่ยสภาพสวยๆเลยนะครับสำหรับคันนี้น้องๆป้ายแดงเลยนะครับ เดี๋ยวดูแล ทำความสะอาดเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ผมรับรองนะครับ น้องๆป้ายแดงเลยสำหรับคันนี้นะครับ เป็นตัว Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ กับราคานะครับ ผมอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจคันนี้ติดต่อนะครับ ทักมาหาผมได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นมาด้านล่างนี้ หรือว่าแอดไลน์ได้เลยนะครับผม ของผมก็มีไฟแนนซ์นะครับ วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะครับ ผมสนใจปรึกษาการออกรถการจัดไฟแนนซ์ก่อนได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับผมนะสำหรับใครที่ครับที่ เข้ามาดูนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ